ขอกล่าวสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่าน วันนี้ เราจะบอกว่า อันเดียวใครอ่ะ
ไอเป็นคำ
อยู่กับใครอ่ะ
ไปกับนก
แล้วมีแม่แล้วมีใครอยู่ในนั้นไหม มีแม่
เอาเวิร์กกับนนก
แค่นี้
มาสองคน ไอยังทำเลย
นะครับแล้วก็
อยากจะอยู่ห้
จะมาเล่นเกมกัน
องคนหรูอ่ะ แล้วนกเขาจะ
ปริศนาฟ้าแลบโชว์กากกันนะครับโชว์กากเล่น
แสดง เนี่ยแสดงเป็นสนาม
กันเลย
แสดงเนี่ย
นะครับ
แสดงเพลงลักษณะ
ใครแสดง
นก ที่หัวหิน ย่า นกอ่ะเขาแสดงเพลงรักเพลงรำ ที่หัวหิน
นะครับเราจะมาดูกันเลยฟินๆเลิกๆกันนะครับ เริ่มเกม ฟ้าแลบแพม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 กันนะครับ ตึ๊ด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 จับเวลาครับผม อำเภอเสาให้ เสา ที่ว่าคือเสาไม้เสาหินหรือเสาคอนกรีต อ้าวไม่ใช่หรอครับ สี่เสา เคยมี เสาอะไรสี่ เสา โอ้ พระจำศีลจำศีลได้กี่ข้อ ไม่เกี่ยวกันเลย ถ้าพระจำศีลแสดงว่าพระทำอะไรอยู่ แม่ครับถ้าพระจำศีลแสดงว่า พระทำอะไรอยู่ ถ้าพระจำศีลแสดงว่าพระทำอะไรอยู่
อืม รักษาศีล
ถูกด้วย รถป้ายแดงพื้น รถป้ายแดงพื้นป้ายทะเบียนเป็นสีอะไร
เนี่ย
อันนี้สีแดง
เขียน
แท็กซี่พื้นป้ายทะเบียนเป็นสีอะไร
ไม่ ให้คุณแม่ไม่
โอ้สามล้อแท็กซี่ป้ายดำพื้นป้ายทะเบียน
ไปถึงไม่ ก็ทำหลายอย่างติดที่
โง่เลย
ทำ
แล้วถ้าอยากกินน้ำใสๆจะมี ให้กิน ไหม
ต้องโทรไปก็ไม่รับสาย
ก็บอกว่า
ทำให้
มีให้กินกี่น้ำ
โทรไปโทรไปที่โทรไป
เราใช้ตัดสินใจแล้วเราใช้ตัดสินอะไร
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ โทรศัพท์หาไอ้พึ่งเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเข้า เขาจะเข้าหรือไม่เข้าเขาก็บอกเขา
วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ไม่รู้ไอ้ที่นี่เขาวุ่นวายกันไปหมดเลย เออ เออไม่มีกุญแจเข้าห้องไง พี่ก็ตามไปเอาถึงหนูไปเอาที่หนำแดงมาบ้านพี่อังมา อืมพี่อังอะมี อ้อมเอพี่อ้อมก็มีแต่ว่าตัวเขาน่ะไปต่างจังหวัดไม่อยู่ถ้าอยู่ไม่อยู่ใกล้ๆถ้าฝั่งบางหลงเนี่ยไปเอาได้แต่นี่ เขาไม่อยู่ไงนี่ตามไปที่หนำแดงนู่นนะ เออเขาจะมาไม่มาเขาก็ไม่บอกคือตัวเขาอ่ะเขา